ตอนนั้นยังหนุ่มอยู่เลยนะอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอยู่ยี่สิบเอ็ดตอนนั้นเริ่มรับใช้พระเจ้า เขาบอก เขาเนี่ยไม่สบาย แล้วต้องการเงินไปรักษาตัว นะครับผมบอกเท่าไหร่อ่ะ เขาบอกขอพันห้า โอ้พระเจ้าเงินเดือนผมได้สองพันสองอ่ะ หักสิบรถอ่ะ หักทุกอย่างอ่ะ ผมเหลืออยู่ในตัวอยู่พันเก้าร้อยกว่าบาทแต่ผมบอกว่าผมไม่รู้ว่าวันนี้พระเจ้าส่งคุณมาทำอะไรนะ ขอผมอธิษฐานก่อน ผมอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วผมก็ลงมาผมก็กระเป๋าตังค์ผม เนี่ย ไม่รู้นะวันนี้เงินเดือนผมเพิ่งออก มีเงินอยู่ในกระเป๋าพันเก้าร้อยเพราะหักเสร็จแล้วล่ะ ถ้าคิดว่า คุณรู้ว่าผมเป็นบาทหลวงคุณรู้ว่าผมเป็นอะไร ถ้าเงินเนื้อเงินเนี้ยซื้อชีวิตคุณได้คุณหยิบไป พี่น้องครับ เขาหยิบไปจริงๆอ่ะ ผมเหลืออยู่ในกระเป๋าสี่ร้อยบาทที่ยังอยู่เดือนนั้นตอนนี้ไม่ได้แต่งงาน ในชีวิตมนุษย์เป็นไปไม่ได้ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นแบด นะครับ และอยู่เนี่ยผมอยู่อยู่โบสถ์จีนเพชรบุรีนะบอกก็ได้นะครับแล้วผมตีแบดกับสมาคมฮากาของเพชรบุรีอยู่ มีเพื่อนหลายคนไม่เป็นคริสเตียนที่รู้ว่าผมเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ทุกเย็นนะครับผมอยู่คนเดียวตอนนั้นยังไม่แต่งงานนะครับก็ไปทานอาหารที่ร้านข้าวแกงเป็นประจำร้านเดิมผมนั่ง แล้วผมก็ไปนั่งทานข้าวแกงแล้วก็นั่งทานอาหารอยู่ ขณะที่ทานอาหารเสร็จมีพี่คนหนึ่งนะครับเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป ผมเห็นเขาแล้วเขาก็เลี้ยวกลับมา แล้วก็ถามผมว่าจะทานอะไรไหม ผมไม่ทานแล้วครับผมทานข้าวแกงจานนึงทานอาหารต่างๆแล้วก็ทานขนมหวานแล้วเขาก็ควักเงินจ่ายให้แล้วเขาก็ไป แล้วก็เราไปตีแบดด้วยกัน ผมถามพี่เขาเป็นผู้ช่วยสมุห์บัญชีจังหวัดเพชรบุรี พี่พี่ทำไมพี่ ผมเห็นพี่ผ่านไปแล้วทำไมพี่เดินวิ่งกลับกลับวนกลับมาให้จ่ายเงินให้ผม เขาพูดคำเดียวกันเลยเฮ้ยก็น้องเป็นบาทหลวงอะ ผมเป็นคนพูดเหมือนกับบิณฑบาตตักบาตรให้พระกินข้าว พี่น้องครับ อัศจรรย์จริงๆนะ พวกนี้ผัดกันมาเลี้ยงผมอะ ผมยังมีเงินเหลืออยู่สี่ร้อยบาทในเดือนนั้นเกือบไม่ได้ใช้สักบาทเลย ในความคิดของมนุษย์เป็นไปไม่ได้ แต่นั่นคือวิถีแรกของชีวิต ที่ผมยอมทิ้งทุกอย่างและรับใช้พระเจ้า คุณกล้าอย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ผมกำลังท้าทายชีวิตของคุณว่าในพระเจ้าพระองค์บอกว่าสิ่งที่เราจะยืนหยัดบางอย่างในชีวิตของเรานั้นมันคืออะไร เรามีจุดมุ่งหมายอะไรที่เราจะมีสิ่งของอย่างที่เราร้องเพลงทุกวันนี้เราตายไปแล้วใครจะเอาไปทำอะไร เงินนะครับที่เขาบอกว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเวลาที่เขาเรียกว่าเงินปากผีเนี่ยมันเพราะอะไรล่ะครับ เขาเอาอะไรครับเอาหางใส่ไว้เอาเหรียญใส่ที่ปากไว้ เพราะคนตายเอาอะไรไปไม่ได้ เขาจึงเรียกว่าเงินปากผีนั้นให้สัปเหร่อ นั่นคือความจริงของชีวิตนะครับ เขากำลังสอนว่าแม้แต่อาหารอยู่ในปากยังเคี้ยวและกลืนไม่ได้เลย อุปสรรคมันมีเยอะครับแน่นอนในชีวิตของเราทั้งหลาย อะไรคืออุปสรรคของคุณที่ทำให้คุณไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าครับ คุณต้องตอบเองครับ อุปสรรคที่มีอยู่ในทุกวันนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นว่าคุณอยากจะได้ตำแหน่งใหญ่คุณอยากจะได้อะไรที่อยากที่นั่นนะแต่บางครั้งนะครับ สิ่งนี้อาจจะทำให้คุณไม่สามารถจะก้าวได้ ถ้าคุณกล้าก้าวข้ามในสิ่งเหล่านั้นคุณจะพบว่าชีวิตคุณมีความสุข ผมมีความทุกข์ใจที่นั่งอยู่ในห้องเฉยๆแต่ผมมีความสุขที่ได้ออกมารับใช้พระเจ้าข้างนอก ผมเคยพูดกับแม่อยู่เสมอนะครับแม่ถ้าเกิดผมขายทองผมเจอคนไม่กี่คน แต่ผมอยู่รับใช้พระเจ้าเนี่ยผมไปทั่วประเทศไทย เจอคนที่ผมไม่รู้จักเยอะมาก แต่นั่นคือคุณค่าของชีวิตครับ อุปสรรคอะไรที่มันขวางเราอยู่ วันหนึ่งบางทีเราไม่กล้าที่จะไปบอกกับเพื่อนบ้านบางทีเราไม่กล้าที่จะทำอะไรเพราะเรากลัวไปทุกอย่างครับ ชีวิตของคุณจะใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงเนี่ยขึ้นอยู่กับความกล้าของคุณเอง คุณเชื่อไหม ผมไม่ได้บอกคุณเป็นคนใจใหญ่แต่สิ่งที่คุณกล้าเนี่ยนะครับทุกทางที่คุณกล้าคุณจะมีทางเดินไปข้างหน้าเสมอ เพราะคุณกลัวแล้วคุณไม่กล้าเดิน คุณกลัวอะไรที่สุดในชีวิตครับ ตอบเองนะ ผมกลัวสองอย่างในชีวิต เป็นผู้รับใช้พระเจ้ากลัวนะ นะครับ ถ้าพูดไปแล้วหน้า หน้าหัวเราะ ผมกลัวเข็ม ฉีดยา กับกลัวผี ผมกลัวผีเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากตอนเป็นเด็ก ประมาณอายุสิบขวบ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัด นะครับนครสวรรค์อยู่เมืองสวรรค์นะฮะนครสวรรค์ผมเป็นคนนครสวรรค์ แล้วก็รู้จักเด็กโรงหนังเนี่ยก็เข้าดูหนังฟรีตลอด แล้วสมัยก่อนถ้าดูหนังนะครับถ้าเกิดเป็นช่วงเด็กหลายคนที่นั่งอยู่ตรงนี้คงจะรู้นะครับสมัยก่อนผีเนี่ยมีเรื่องเดียวครับแดกคิล่า นะครับไปดูแดกคิวล่านะครับโอ้โหแล้วเวลาดูผีเนี่ยทำไมครับ เวลาผีมาต้องหลบใช่ไหมครับ เพื่อนผมเนี่ยมันแสบจริงๆแสบด้วยอะไรฮะ มันเอาหน้าทาขาวหมดเลยฮะ แล้วก็เอามุ้งครอบหัวมาสะกิดผมตอนที่ผีออกอ่ะ โอ้โห คุณเอ้ยผมร้องลั่นโรงหนังเลยอะ ไม่อายใครเลยแล้วผมก็รู้สึกอย่างนั้นตลอดในชีวิตว่า มันมันฝังใจคุณคิดว่ามีอะไรฝังใจคุณเนี่ย คุณกล้าก้าวข้ามมันไหมครับ คุณจะทำยังไงที่คุณจะไม่กลัวผีอะนะครับผมมาเรียนรู้เป็นผู้รับใช้พระเจ้า สิ่งที่ผมทำคืออะไรครับ ผมไปเดินป่าช้าคนเดียวกลางคืน ไฟฉายอันหนึ่งอะ เพื่อจะรู้ว่าตัวเองกลัวมันทำไม ผมต้องก้าวข้ามตัวนี้ให้ได้ ผมเดินไปในป่าช้านะครับมีไฟฉายอันเดียวอะ โอ้โหพี่น้องครับเคยเดินไหมครับ ใครไม่เคยเดินลองดูนะครับสนุกดี ลมมันเนี่ยมันเหมือนกับในหนังเลยวีดเสียงมันแบบ ดนตรีไพเราะเหลือเกิน ผมเข้าใจว่ามันไม่มีอะไร นี่คือสิ่งอุปสรรคในชีวิตของผม หลังจากนั้นผมรับใช้พระเจ้านะครับ ผมอยู่ในโบสถ์นะครับถ้าเกิดในสมัยก่อนโบสถ์จีนเพชรบุรีเนี่ยเวลามีงานศพนะครับแล้วโบสถ์เก่าเนี่ยเดินขึ้นเรือนนะครับมันดังแอ๊กแอ๊กแอ๊กเรือนมันโครมไปโครมมานะครับมีศพคนอยู่ข้างล่างแล้วผมนอนข้างบนคนเดียวคนอื่นกลับบ้านหมด มีคนถามผมกลัวไหมผมบอกไม่กลัวแล้วเพราะตอนเป็นอยู่ผมก็ยังอุ้มเขาอยู่ ถ้าเขาขึ้นมาผมคงจะนั่งคุยกับเขาได้เหมือนเดิมอะ ผมก้าวข้ามไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่เป็นอุปสรรคในการรับใช้อีกเลย โอ้ยเรื่องเข็มนี่เรื่องใหญ่เลยครับ กลัวเข็มจริงๆนะ พระเจ้าให้ผมก้าวข้ามมันครับ เดี๋ยวนี้ยังขยงขยงอยู่แต่ก็ รู้ว่าพระเจ้าสอน ผมเนี่ยนะครับภรรยาเป็นคนฮ่องกงนะครับพ่อตาเป็นคน กวางตุ้งแล้วก็อยู่ในเมืองจีน นะครับจริงๆเขาเป็นคนฮ่องกงเหมือนกันแล้วก็ย้ายไปอยู่จีนแล้ววันหนึ่งผมก็กลับไปเยี่ยมบ้าน พ่อตาก็เป็นเป็นเชฟอย่างเก่งเลยนะครับ เขาทำ อาหารที่จะให้ลูกเขยกินเนี่ยให้ร่างกายแข็งแรง เขาต้มอะไรรู้ไหมครับพระกระโดดกำแพง หลายคนคงงงเนาะ พระกระโดดกำแพงเนี่ยก็คือการตุ๋นยาจีนต่างๆในร้านอาหารเมืองจีนในในกรุงเทพแพงมากนะครับถ้วยเล็กๆเป็นพันนะครับมันใช้เป่าฮื้อสดใส่อะไรต่างๆทั้งหลายคือตุ๋นตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นน่ะ คือเจียโป้ นะครับเรียกว่าพระกระโดดกำแพงหมายความว่าแม้แต่พระเส้าหลินได้กลิ่นยังทนไม่ได้ต้องโดดกำแพงข้ามมากินนะ นะครับก็จึงเรียกว่าพระกระโดดกำแพง โอ้โหนะครับ ผมไปถึงเนี่ย นะครับอาม่านี่ใจดีเหลือเกิน บอกให้กินเยอะๆนะครับโทษนะครับขอใช้ภาษาชาวบ้านหน่อยล่อไปสี่ถ้วยฮะ นะครับเราก็ไม่รู้นะครับเออมันอร่อยก็ตุ๋นทั้งวัน อะไรเกิดขึ้นครับ ข้างในนะครับเส้นเลือดจะแตกอะ มันร้อนนอนไม่ได้นะครับโทษนะฮะ ทั้งอาเจียนทั้งท้องเสียทั้งคืนนอนไม่ได้จริงๆมันร้อนระอุอยู่ข้างในตลอด ตื่นเช้าไม่มีแรงนะครับอาม่าเนี่ยก็บอกว่าไปโรงพยาบาลหาหมอไหม ไปให้น้ำเกลือ โอ้โหผมก็คิดแล้ว น้ำเกลือนะ ไปสิไปหาหมอ ก็ปั่นจักรยานไปนะครับ เขาเอาน้ำเกลือมาเนี่ยผมตกใจ เขาห่อผ้าเนี่ยเปิดขึ้นมา โทษนะฮะในนั้นเนี่ย ใส่ลิงฉีดควาย ใส่ลิงอ่ะไอ้เข็มฉีดยา บ้องใหญ่ๆอ่ะคือนี่มันเป็นโรงพยาบาลชนบทในเมืองจีนนะฮะ คุณเห็นเคยเห็นเข็มฉีดควายไหมครับ เคยเห็นไหมฮะ บางคนอาจจะเคยเห็นนะครับบ้องอย่างเงี้ยรูอย่างเงี้ย นะครับ แล้วนั้นมีกลูโคสนะครับเป็นน้ำเกลือ แล้วก็บอกแล้วก็ไอ้ห่อผ้าเนี่ยครับจากผ้าขาวเนี่ยกลายเป็นสีเหลืองมันต้มจะเหลืองอะ เขาบอกเอาแขนมา ผมก็ยื่นแขนให้ แล้วเขาก็เข็มจิ้มครับ แล้วบอกว่าจับไว้ แล้วข้างหลังนะครับ มันมียางหนังสติ๊กอันหนึ่ง เพื่อให้มันค่อยๆเข้าไปในเส้นเลือดอะ จนหมดหลอดอะ โอ้ยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะ พระเจ้าเรียกหนักจริงๆอะ ผมจับนั้นนะจนหมดหลอดนะครับเพราะผมทำอะไรไม่ได้ แล้วกลับถึงบ้าน อาม่าถามว่าพรุ่งนี้ไปให้น้ำเกลืออีกไหม คุณคงรู้คำตอบของผมนะ หายแล้ว แต่การก้าวข้ามอุปสรรคนั้นสำคัญครับพี่น้อง พระเจ้ามีวิธีการที่ไม่เหมือนกัน แต่การที่เราจะไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็มีความกลัวเนี่ยเนื่องจากนี่คือความสำคัญที่มันเกิดขึ้นในชีวิต ผมเชื่อว่าโยชูวากลัวครับ ทำไมอ่ะเดินทางมาอยู่กับคนเหล่านั้นกี่ปีแล้วอ่ะ คนอิสราเอลพวกนั้นเป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ ดื้อจะตาย กบฏตลอดเวลา จุดนี้คือจุดสำคัญในชีวิตของเราทั้งหลาย คริสตจักรเหมือนกัน บางทีเรามีความรู้สึกบางอย่างว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่เราต้องมองว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคข้างหน้าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราล้มลงครับ แต่พระเจ้าต้องการให้เรารู้ว่าเราจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้อย่างไร ผมเชื่อพระเจ้ามีวิธีการของพระองค์เจ้า ผมเชื่ออย่างนั้น แต่อยู่ที่ว่าเมื่อพระเจ้าบอกให้คุณก้าวข้ามคุณจะกล้าหรือเปล่า ในชีวิตในครอบครัวคุณเหมือนกัน คนบางคนมีปัญหาในชีวิตในครอบครัวมีอุปสรรคขวางอยู่ข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เราจะก้าวข้ามข้างหน้าได้อย่างไร นั่นคือความสำคัญ มันเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตจริงๆ แต่ผมอยากจะบอกคุณทั้งหลายนะครับว่า วิธีที่พระเจ้าแก้ไขเราเนี่ย เป็นวิธีที่ไม่เหมือนใครสักคนหนึ่ง แต่คุณต้องยอมให้พระเจ้า ที่จะทำสิ่งเหล่านั้นกับชีวิตของคุณเอง นั่นคือประการที่หนึ่ง กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าเสมอ ประการที่สอง ชีวิตของคนที่กล้าหาญ อยู่ในข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปดของหนังสือพระคัมภีร์นะครับ ในหนังสือโยชูวา ในบทที่หนึ่ง ในข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปดได้พูดไว้น่าสนใจ เข้มแข็งและกล้าหาญเถิดระวังที่จะกระทำตามบัญญัติทั้งหมด ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาไว้นั้น อย่าหลีกเลี่ยงจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวามือหรือซ้ายมือ เพื่อว่าเจ้าจะไปถิ่นใด เจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดี อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้า และเจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อที่เขียนไว้ทุกประการแล้ว เจ้าจะมีความจำเริญ และเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดี ประการที่สองครับความกล้าหาญคือเรื่องอะไรครับ กล้าที่จะเป็นแบบอย่าง สิ่งที่พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า ความสำคัญของชีวิตที่เราจะสามารถจะเปลี่ยนชีวิตของเราได้นะแบบอย่างที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อและความศรัทธาของพ่อแม่ทั้งหลาย ความเชื่อและความศรัทธาที่โมเสสมีอยู่จึงสามารถเปลี่ยนชีวิตของโยชูวาได้ ที่เขาได้รับคำบัญญัติที่มาและรู้จักการติดสนิทกับพระเจ้า คุณเชื่อไหมครับในโลกทุกวันนี้ไม่ขาดคำสอนครับ แต่โลกทุกวันนี้ขาดแบบอย่าง คุณมีคำสอนเยอะมาก คุณเรียนรู้จากสิ่งต่างๆเยอะมาก หนังสือทุกวันนี้ในโลกทุกวันนี้เยอะจริงๆครับ แต่แบบอย่างหายากจริงๆ ชีวิตของคนในสมัย